นะครับผม วันนี้เราก็จะมา ช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปนะโอสตาตอนนี้ก็อัปเดตไปแล้วอะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปนะ พอดีว่าผมมาสร้างแบบใน Minecraft นะตอนนี้ผมติดมากเลย เนี่ยคลิปผมจะเป็นเกี่ยวกับ Minecraft ซะส่วนใหญ่แล้วนะ โอเควันหนึ่งนะแป๊บ เดี๋ยว ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ Word Position นี่ ก็ เราสร้างได้ประมาณนี้นะก็จะเป็นซีรีส์ของ Minecraft นะ แล้วก็ เผลอทุบไป ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่นะ คือ ชื่อซีรีส์ก็คือ ชื่อของซีรีส์นี้ก็จะเป็น YouTube Survival จำไม่ได้นี่หว่า โอ้หลัก ดาโก้ Survival แล้วกัน หมู่บ้านมังกรดาโก้ Survival โอ้ยแหลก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  รอแป๊บหนึ่ง ลงหมดไว้นะ แต่แบบนั้นผมสร้างเองหมดเลย แต่ส่วนหนึ่งก็จะมาจากมอดด้วย จากมอดก็คือมี อันเดียวแหละ ก็คือไอ้เก้าอี้นั่นน่ะ เก้าอี้น่ะที่นั่งได้ผมบอกแค่นี้เอง ว่าจะแหลกอะไรปานนั้นวะ รอแป๊บหนึ่ง โกเลมมันเยอะเกินไปหรือเปล่า น่าจะใช่โกเลมมันน่าจะเยอะเกินไป แต่โกเลมหายไปไหนหมด เมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่เลย นั่นไงนั่นไง ฆ่าตัวสองตัวไปแล้วก็ ตีนานเกิน อยากรู้จริงๆเลือดมันมีเท่าไหร่เนี่ย ตีเข้าทีละแปดถ้าเลือดเป็นร้อยจบ โอ้แหลกแหลก ถ้าไม่แหลกนะแป๊บเดียวคงนอกกำแพงไปไกลเลยล่ะ โอเค นี่คือสิ่งก่อสร้าง อันแรก ปาก นี่สิ่งก่อสร้างอันแรก ข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะ เอาชีวิตรอดในเกม Minecraft ด้วยเมือง จากก้น หมู่บ้านมังกรนะ ผมสร้างแล้วก็มีคนมาช่วยสร้างด้วยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผมสร้างนะ คนที่มาช่วยสร้างจะเป็น นี่ บ้านหลังนี้ กับอันนี้แต่เขาช่วยไม่มากสักเท่าไหร่ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผมสร้างนะตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้ตรงอิฐเยอะๆเนี่ยที่มันล้อมรอบดาบยักษ์อะ ส่วนที่เหลือ ผมสร้างเองอะ แต่ มีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วย นี่ตรงเนี้ย เขาก็สร้างเหมือนกัน เป็นออนเซ็นที่กดกระโดดน้ำอ่ะ ปั๊บ ปึ๋ง จุ๋มประมาณนี้ เขาก็จะช่วยสร้างประมาณนี้ส่วนที่เหลือผมสร้างหมดเลย Very good และกำแพงอาจจะสั้นหน่อยนะ สิ่งที่มีค่าที่สุดมากที่สุดในเมืองนี้ก็คือ Ender เนี่ย นั่นแหละ Eye of Ender เพราะมันอยู่สองอันในเมือง แต่นี่แรกกว่า ส่วนเดียวเลยเรา เพราะ คนนอกหมู่บ้านก็จะมาแย่งชิงนะนักเดินทางอะไรแบบนี้ซีรีส์เราก็จะ น่าจะสนุกมากเลยล่ะ ถ้าได้ดู นี่คือบ้านสไตล์โมเดิร์น ที่ผมสร้างเอง กับมือไม่ใครช่วย ได้ดูรูปแบบ บ้านก็จะ เป็น3ชั้น แต่เข้าทางนี้ ไม่รู้จะทำให้มันยุ่งยาก อันนี้คือชั้น2นะจะมีที่คลาสเกม กับที่ทำอาหารตรงนี้จะได้ทำสะดวก แล้วลงไปข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น ชมวิวข้างล่างนะกระโดดออกมาได้ด้วย แล้วก็จะมีคนมาเล่นซีรีส์ด้วยนะไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ก็ จะมีคนหนึ่งบ่อยๆเลย แบบบ่อยมากๆเลย จะมาเล่นกับผม แล้วก็ยังจะมีอีก3คนที่เหลือ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มาเล่นกับผมบ่อยๆ แต่ไม่รู้นะเขาจะเข้าได้หรือเปล่า เขาเซิร์ฟผมนะ เพราะเหมือนว่าเขาจะโดนแกล้งจาก เพื่อนของเขานะที่ ผมไหว้วานให้เขามาช่วยสร้าง <coughs> แต่เขาก็จะ แกล้งอะเตะเขาจากเซิร์ฟแล้วเขาก็เข้าไม่ได้ ไม่รู้นะว่าเขาจะ มาอยู่ในซีรีส์เราหรือเปล่า แต่ผมว่าก็น่าจะอยู่แหละ เพราะเขาก็สามารถลบเกม Minecraft แล้วก็โหลดไปได้ โหลดเสร็จปุ๊บก็ เล่นได้แล้ว นี่คือชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์นะ ในบ้านหลังนี้ ผมไปเสี่ยงไว้นะ เลิก ไปลงปิดฝนก่อน โอเค คือชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่ช่างตีเหล็กหรือคนที่มาอยู่ในคลิปเราบ่อยๆนั่นแหละ จะเป็นช่างตีเหล็กให้กับเรานั่นเอง น่ะ แต่ผมไม่กล้าทุบนะขี้เกียจสร้างใหม่ ก็จะประมาณนี้นะชุดเกาะเทพเวหา เก้าอี้นี้ตั้งได้ด้วยนะอ่ะนี่ประมาณนี้ ส่วนไอ้เนี่ย ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์ แต่นี่คือโทรศัพท์ เล็กกู ส่วนผมก็จะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านนะแต่พระเอกก็ไม่มีใครเดี๋ยวมันจะคิดโกงกัน อันนี้ไม่ต้องมีใครสงสัยนะไม่เกี่ยว จะเก็บไว้ในภาษานะสำหรับ Eye of Ender นี่ คือชุดเกราะทั้งห้า เฮ้ย ผมลืมมันต้องมีแค่4อัน เอาจะเป็นชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์คนเดียวหรือเขาจะสั่ง ก็เลยมาทำพิเศษให้ก็ได้ ทั้งสีนี่ก็คือชุดเกราะ ของอีก4คนที่เหลือที่จะมาเล่นกับผมนะ คนนี้ก็จะเป็นธนู มาเสริมนะเป็นดาบเพชร ทุก ค่าเกราะทั้งหมดก็จะเป็น เหมือนกันหมด แต่ไอของในกล่องจะไม่เหมือนกัน อันนี้ธนู อันนี้หน้าไม้ อันนี้โล่ อันนี้โล่โอเค นี่คือห้องสมุด รอแป๊บนะ เดี๋ยวตัดไมค์ทีแป๊บ โอเค <coughs> มาละ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดนะ ห้องสมุดก็จะมีประมาณนี้ <coughs> นี่ ห้องสมุดมีต้นชัดด้วย ก็จะลงนิดหน่อยนะ เฮ้ย เอ้ย จะเป็นออสเซนนะ นี่ก็ เป็นโรงตีเหล็กที่จริงมันจะมีโรงตีเหล็กอยู่ใต้ดินด้วยแต่ เป็นสั่งห้ามใช้งานแล้ว มันเล็กเกินไปผมก็เลยมาสร้างใหม่ให้ ก็จะประมาณนี้สำหรับโรงตีเหล็ก ก็อาจจะมีสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ ว้าว นี่ก็จะเป็น ตัวตีเหล็กใช่ไหม จะมี นี่ เต็ม เกาะพังก็มาที่นี่ได้ ร้อนร้อนร้อน แต่ก็ สิ่งก่อสร้างทั้งหมดในวันนี้ก็ยังไม่หมด นี่คือบ้านนะไม่ ขี้เกียจ ขี้เกียจกลับไปเนี่ย มาโผล่ที่ไหนวะ ช่างเถอะ ทุบทิ้งเลย หัวร้อนจัด ปึ๊บสร้างใหม่ มันคือดาบ GN นะ เอ้ยดาบเนเธอร์ เดี๋ยวพาไปดูแหละ นี่คือบ้าน ของคนที่ไปชื่อเซอร์นะครับ Ender Chest ก็ผมเอาของมาทิ้งไว้อะ ไม่รู้จะวางไว้ไหน เออโทษครับ โทษครับ เดี๋ยวสร้างให้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ค่ะ นี่คือห้องเก็บของ เขาก็ไม่ค่อยตกแต่งสักเท่าไหร่นะมันเขาบอกบ้านโมเดิร์นตรงไหนวะ ก็พอใช้ได้อะ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นะผมมาวางให้เขาเอง เก้าอี้เลยฟลามีเงาเป็นกลมๆทั้งที่มันเป็นแบบนี้ ใช่ก็สมจริงเลย เดินมาครับ ก็จะกล่องก็จะเป็นเงิน อันนี้คือเงิน นี่คือเตียงของเขา และนี่คือโทรศัพท์ เกดกุ นี่เอ็นคริสโต เอ้ย ออกไปมืดแล้วด้วย เดี๋ยวดูตอนมืดที่หลังนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขามาสร้างแบบเดี่ยวๆเลยแต่ออนเซ็นผมสร้างนะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูผมสร้างอะไรบ้าง ก็คือตรงนี้ แล้วก็ไอ้ควันขึ้นมาจากน้ำเนี่ย แล้วก็ข้างบนตรงนี้ แล้วก็ไอ้เสาขึ้นมาตรงนั้นด้วย นี่แคชเชียร์นะเขาสร้างเอง ส่วนที่เหลือผมสร้างหมดเลย ตรงนี้ก็ ลุงนะ ลุงคนนี้ก็ช่วย เป็น ผู้สมัครยังไงเดีย ประกาศว่าใครสมัครในการลง เข้าแข่งขันสนามประลอง นี่คือสนามประลอง ของเรา ปรับ ก็จะไม่ให้ของให้นะไปเตรียมของเอาเอง ที่ผมไม่ลงคลิปเนี่ยก็เพราะมาสร้างอันนี้ด้วย แล้วก็ ผมไปฉีดวัคซีนมาก่อน ขอด้วยนะที่ผมไม่ลงคลิปเพราะว่าผมไปฉีดวัคซีนมา ตรงนี้ก็ท่าเรือนะ ผมสร้างเองล้วนๆ ข้างในก็จะเป็นเป็ดตกปลา แล้วก็มาตรงนี้ร้านอาหาร ทุกจุดผมสร้างเองยกเว้นป้าย ใช่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลาพาไปส่งของนะ แบบพาไปส่ง หายไปอีกแล้วนะ เมื่อวานก็หายวันนี้ก็หาย อย่าลาตรงเนี้ย ไม่รู้มันไปไหนนะ ที่จริงมันมีตรงนี้ด้วย แต่ผมทุบทิ้งไปแล้ว ไม่รู้หลาหายไปไหนสองตัว เดี๋ยวสักพักนึงก็หายไปหมดอ่ะ นี่คือนอกร้านอาหารนะทางเข้า เข้าไปแบบ มีเก้าอี้นั่งนะกินข้าว อ่ะสมมติว่านี่เป็นจานละกัน สมมติว่านี่เป็นจานนะครับน้องๆ เนี่ย ทุบทิ้งแม่ง สมมติว่านี่เป็นจานนะครับ อย่าเพิ่ง นี่คือจาน เพราะมันวางของได้เหมือนกันอ่ะ ความคิดดีไหมล่ะชั้นสองก็จะเป็นชั้นทำอาหารนะชั้นแรกคือชั้นให้กินข้าว เฮ้ย เราบอกได้ว่า ยังอยู่ ว่าอะไรวะเนี่ย ใครวาง อ่ะหรือไม่ดูอีกอย่าง โรงตีเหล็กก็ได้นะ คือพี่คนนั้นมาสร้างไว้ให้นะ แต่มันเป็นโรงตีเหล็กเก่าห้ามเข้าแล้ว ออกมากัน โรงตีเหล็กเก่าอะ ตรงนี้ปราสาทเห็นแล้วใช่ไหม ห้องสมุดก็เห็นแล้ว ไอ้โรงตีเหล็กก็เห็นแล้ว และนี่คือบ้านผมนะสร้างเมื่อกี่วัน นี่คือต้นไม้ยักษ์นะ และนี่คือบ้านนายอำเภอที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้แต่ ยังไงดีล่ะ ยังสร้างไม่เสร็จนะ และนี่บ้านหัวหน้าหมู่บ้าน บ้านของหัวหน้านะหัวหน้าหมู่บ้านก็จะมีอาจารย์ด้วยนะคนหนึ่ง แต่ผมไม่บอกหรอกใครแต่ไม่ใช่แขกรับเชิญพิเศษแน่นอน ก็จะเป็นเขาไม่มีช่องนะแต่ก็ ชื่อเขาก็ดังอยู่นะ ชื่อเขาเนี่ยคล้ายๆกับคนในกับคนดาราเลยเรียกว่าใช่เลยแหละแต่นามสกุลไม่เหมือน เดี๋ยวผมไปใบ้ให้หน่อยละกัน ชื่อเขาคือเวียฮะ เขาคือเวีย ชื่อเล่นเขานะแต่นามสกุลไม่แต่ไม่ใช่เวียสกลวัฒน์นะ แต่เข้าใจผิดกันละไม่ใช่เวียสกลวัฒน์นะเฮ้ย คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะพอดีว่า <coughs> คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะเมื่อกี้อาจจะได้ยินเล็กๆน้อยๆนะ คราวนี้ผมมา เสียงเต็มแล้ว ถ้าจะดูนะผมแนะนำนะก็คือ เปิดเสียงดังสุดเลย นี่ผมก็พูดเบาๆอยู่แล้วนะโทษที นี่คือที่ประชุมนะ ข้างในเขียนอชปชปอะไรเนี่ย นี่ 20 นาทีแล้วคลิปยาวไหมล่ะ อยากได้คลิปยาวๆกันใช่ไหม จัดให้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดนะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ เอ๊ะ เห็นข้างหลังหรือเปล่าวะ เออเห็นนิดๆอ่ะผมแดงๆตรงนั้นอ่ะ เออ โอเค 3 2 1ปิดคลิป คลิปนี้ขอ 3 ไลค์ พอ บาย ผม ซีรีส์นี่ก็อีกนานนะก็จะได้ทำ เอ้ย อีกไม่นานมากหรอก โอเค อีกไม่นานมากครับ โอเค โอเค อีกไม่นานมาก ก็จะ สร้างเสร็จแล้วเราก็จะมาทำซีรีส์ให้ดูนะ ถ้ามีเวลาว่าง ถ้าเวลาของคนที่ จะมา แสดงเป็นหัวหน้าหมูป่า คนนำตีเหล็ก คนตีเหล็กอ่ะ แล้วก็ เอ๊ะอัศวินทั้งสี่ เวลาละว่างก็ เดี๋ยวผมจะไปชวนเข้ามานะ แต่อีกคนนึงไม่รู้จะมาหรือเปล่า เอออีกสองคนเนี่ย ผมไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะ แต่อีกสองคนเนี่ยผมมั่นใจ ประมาณ 50-50 แบบว่าเขาจะมาอยู่ในซีรีส์แน่นอนแต่คนหนึ่งอยู่ในซีรีส์นี้100% ครับ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าก็จะเป็น คลิปนี้พาทัวร์ใช่ คลิปหน้าเนี่ย คือซีรีส์ยังไงนะ บาย ไอ้หนุ่มน้อย